สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้สร้างเต่าก็ได้มาตามแนวทางของแม่ใบนะครับ ในโค้งสุดท้ายว่าแม่ใบเพิ่นจะฝันได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ส่วนเลขธูปแม่ใบ จะเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะครับ
ค่ะโค้งสุดท้ายเลยเนาะก่อนหวยออกเนาะค่ะ เป็นจั่งใดคะแม่ฝันดีบ่
บ่บ่บ่ฝันเลย
เอาคือบ่ฝัน
บ่ฝันแต่เงินนี่เนาะ
เอาสิไม่ออกแล้วเด้มื้ออื่นนี่
ออกอยู่มันบ่ฝันเห็นเลยเนาะ
บ่ฟังเขาเลขธูปแหล้ว
บางซั่นล่ะคืออยู่
นี่เราบ่เลข
<laughs> ว่าเลขธูปจุดแล้ว
เลขธูปแม่ได้ตัวใดคะ
จุดเราบ่แม่
จุดแล้วจุดแต่มื้อวันพระพุ่น
ค่ะ
เห็นว่าได้อั่น แปดสองสี่วันไม่เอา อันตั้งเทิงมากกับสี่สองแปดพุ่นตัวอันตั้งใจขึ้นไปแปดสองสี่ ยายซื้อได้ซื้อแต่สองแปดสองสี่บ่ซื้อ ถ้าบ่มักบ่ซื้อ
ซื้อแต่สองแปด
แม่น
สองสี่
บ่ฝันแหมยังไงก็บ่ฝัน บ่ได้
สี่แปดบ่ซื้อได้บ่
บ่
แน่
เอาคือบ่ซื้อบ่มัก
บ่ มันหมดหลายตัวโอ้หมดหลาย ถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้วไปตัว
มันสิหลายตัวโพด
คือซ้ำมันล่ะ ว่าช่วงมันได้ห้าสามหกก็ซื้อแต่ห้าสามนี่ล่ะ
ค่ะ
หกสามบ่เอาเด้ล่ะบ่มัก ก็ซื้อแต่ห้าสามมันก็ยังออกห้าสามบัดนี้ซื้อสองแปดบัด
ค่ะ
ต่อไปบ่เอาสองสี่ก็บ่เอาสี่แปดก็บ่เอามันหลายตัว
บ่เอาเอาสองแปดตัวเดียว
อืมไผอยากซื้อไผมักก็ซื้อเอา
ผู้ใดมักก็ซื้อเอาเนาะ
แม่น
ข่าวว่างวดนี้บ่ได้ฝันเลยแมันบ่แม่
บ่ บ่ฝันเลย
จัดไปแต่เลขธูปเนาะ
บ่ฝัน
อืมมันจะเลขถูก
แล้วแม่ซื้อเลขตัวเดียวนี่บ่สองแปดนี่บ่
เท่านั้น สองแปดกับอันอันนั่นเด้ว่าว่าสองแปดกับสิบห้าเด้ แจ้งบอกว่าซื้อเลขธูปอัน โอ้เสี่ยงไปเสี่ยงเซียมซี แล้วผลงวดมาออกได้ตามซื้อเด้ซื้อสองตัว รอบนี้ ซื้อสองตัว
รถหลายเนาะมื้อนี้
อืมหลาย
นะคะท่านผู้ชม แม่ใบบ่ฝันเนาะแต่ว่าแม่ใบซื้อสองตัวนะคะ
บ่
จากเสียงรถเอียงเนี่ยท่านผู้ชม
เสียงรถอีแตนเสียงรถใหญ่น่ะ
แต่ว่าเขาเจ้ามันก็บอกจ้าเลขออกแล้วจะฝันจ้าเจ้าหวดได้บอกบอกตัวว่า
บ่บ่
ฝันแต่เจ้าหวดคนนะ
ค่ะ
เนี่ย
ฝันว่าจั่งใดคะต่องวด
อันเขาเขียนที่กระดาษกันนี่ล่ะเจ้าหวดงวดเลขออกเลย มันโดนแล้วคันคันขึ้นมาว่านบ่เว้าบ่คือพอเลย
พ่อมาจุดพ่อบ่แม่
อืมบ่เขียนไว้ อันว่าเขาให้บินซ้ำนี่ล่ะมันเป็นง้อๆสิแหละเด็กเจ็ดห้า
โอ้ คือเลขเจ็ดห้า
ในบินบ่หรือจั่งใด
เออนี่บินนั่นล่ะ
คือว่าเขาเขียนให้ในบินบ่แม่
แม่นเอาเขาให้มันเป็นจังรองง่วงๆสินะเจ็ดห้าแม่มิตอนนั้น
โอ
แล้วต่องวดพุ่นยายก็บ่บอกเที่ยเพราะว่าลืมเจ้าเลยสอสอไปสอมาโอ้
้ สามารถได้คิดพ่อ
ไอ้คิดพ่อโอ้ยคิดพ่อไอ้เจ้าก็เขียนไว้แต่พุ่นต่องวดพุ่นเนาะมันเลยมีสองตัว
เจ็ดห้า
ยายเลยมาซื้อแปดสองสองแปดวัน
ฝันต่องวดเจ็ดห้า
ไอ้ว่าสิบห้าก็บ่ได้ฝันเด้เอาเลขเก่าซื้อ
เลขมักเลขเก้าซื้อบ่แม่
แม่นสิบห้านั่น
ก็เลยตามเนาะ
ก็เลยตามตัวนี้ตามแล้วเจ้าเจ็ดหานเขาให้
อ๋อเจ็ดห้าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งก็ใกล้กันเนาะ
คันซุ่มบ่สอเอาเลขบ่ได้เจ้าสอเลยคือพ่อ
ค่ะ
สิบ่แม่นอยู่บ่แม่เจ็ดห้า
จักเด้อ จักมา
คัน
เจ็ดห้า
หนึ่งห้าก็ดังเด้สิบห้าก็ดัง
แต่ยายบ่ซื้อเด้บัดนี้
บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บ่มัก
อืมซื้อแต่สิบห้า
ซื้อแต่สิบห้า
กับอันสองแปดว่านจุด
ซื้อแต่สิบห้ากับสองแปดเนาะ
จุดธูปน่ะ
ก็ดีแล้วล่ะแม่เจ้าซื้อซื้อตัวใดเจ้าก็ได้กำไรเนาะ
ซื้อทำนั่นล่ะ ซื้อหลาย
ซื้อเราได้กำไรเนาะ
อืมทำนั่นล่ะ
ก็บ่ได้
แต่ว่าได้หกสามโอ้ได้ห้าสามหกก็ยังว่าบอกว่าเอาแต่หาสามเด้อหกสามได้เอาบอกเขาเจ้า
ค่ะ
เจ้าก็ได้นี่เนี่ยหาสามรางมันออกเนาะ
ค่ะ
งวดว่าหันบ่แม่
หาสามไหม
หาสาม
มันมันหันได้ได้หกสามแต่ยังมันมันมาออกทั้งหน้าไม่พอได้
ค่ะ
สามสามหกสี่สามหกทั้งหน้าไปเราสู้เรียกแต่เราก็ได้หรอกเลยบ่ได้
โอ๊ย ก็แสดงงวดนี้จั่งใดแม่ใบก็ต้องได้ เพราะว่าปกติตามลัทธิเพิ่นนี่
เห็นปะ
อ้าว
ที่จะ
มันต้องทุกงวดอะนะ คัน คันเว้นไปงวดหนึ่งนี่ งวดต่อไปนี่ต้องปังโลด
งวดต่อมาเขาโลดเนาะ
แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะมันบ่เข้าสองงวดเด้อมันบ่เข้าแต่ว่ายายซื้อได้อยู่แต่ว่ามันมัน
กระเทือกเนาะ
มันหลบแหมมันหลบแหม
ให้
หลบไปใกล้อั่น
ให้แนวทางมาหลุดบ่แต่ว่าซื้อถือกอยู่
เอ อหั่นล่ะความหมายน่ะมันเป็นกันเด้มันเพิ่นบอกเฮาเซาบ่หั่นเด้เซาซะก่อนวิ่งวางซั่นติมันแปดเจ็ดงวดแปดงวดงวดที่เก้าบ่เข้าเนาะเข้าอยู่มันบ่ออกทางหน้ามันมันดันทางหน้า
งวดต่อมามันก็
สี่สามหกเนาะ
งวดต่อมากับเขาไหม
จังว่ามันเข้าบ่ซั่นล่ะมันผิดบอดจะเฮ็ดอิหยังเนาะเอาเอามึงเอาเออไปต้มหมก
ไปแล้วล่ะ มอไซค์ติดยาก
บ่มันใส่บ่เสียเสีย
อืมมอไซค์บ่ขี่เกียร์ติดยาก
เออ เลยเอามายันติด
น้ำมันบ่ลง
อืม
บ่บ่หมดบ่เพียงน้ำมันพร้อมบ่ซั่น
ค่ะ เอาก็คือสรุปว่าเลขธูปแม่ใบนี่คือแปดสองสี่แม่นบ่ คันเขียนกลับไปก็สิเป็นสี่สองแปด
แม่น แม่น
ก็อ่านขึ้นอ่านลงเนาะ
อ่านขึ้นอ่านลงเนาะค่ะแต่ว่า
อืมแต่ว่ายายอ่านขึ้นบัดนี้
ค่ะ ยายเพิ่นอ่านขึ้น
อืม
แต่ว่าแม่ใบนี่ซื้อแค่สองตัวงวดนี้ก็คือสองแปดกับสิบห้า
อืมแม่น แม่น
ค่ะ
อันอันว่าเจ็ดห้าก็บ่เอาเด้
เจ็ดห้าก็บ่เอาที่ฟันได้ต่องวดน่ะ
เจ็ดหาเป็น ฟันได้ตัวงวด
ก็จะว่าเอาก็บ่มีดอกมันอั้นมาอั้นมาจากไสเห็นบ่
อันแล้วค่ะอันแล้วสิบไอ้เจ็ด
เรียก
เจ็ดหา
ห้า สิบห้านี่หาซื้อทั่วกรุงเทพบ่ได้เด้อ
เอาสิบห้านี่
เลขดัง
แม่นเลขดังเลข
เลขมาดัง
เอา
ดังบักอย่างคักเลยเดะสิบห้านี่
เจ็ดห้าเด้บัดนี้
เจ็ดห้านี่อั้นคือกัน
เจ็ดหากับหัวธรรมดา
เขาเจ้าเว้าว่านเนี่ยดอกเขาเจ้ามาซุมมันหมู่โอ้
ว่าแต่มันอั้น
หัวแต่มาอัน
หยังก็
แต่ว่าสิบห้าน่ะอั้นมาแต่โดนแล้ว
เขาเจ้าว่าเลขเจ็ดห้าบ่มีซื้อกันนะเอามาจากไสก็เลยว่า มาจากสำนักกันนะเขาเจ้าว่า
โอ้ยมาหลายสำนักมาตำกัน
อี
มันก็อั้นเท่านั้นแหล
เจ้ามือเขาก็เมือง ชีพน้ำเฮาคือกันเนาะ
้ว
อีแต่ของยายได้แต่ต่องวดนะเขาเจ้าก็เขียนไว้อยู่ว่าแต่ต่องวดได้เจ็ดห้านะ
เจ้ามือเขาก็เบิ่งคือกัน ค่ะ
พุ่นแล้วเราก็ต้องซื้อถ้าพุ่น
แล้วมาเข้ากับของเขาเจ้าเขาเจ้าเลยอั้นหั้นนะเมื่อวานดอก
ค่ะ
เจ้ามาอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ
สองสองคัน ของผู้ใดบ่
เอานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของแม่ใบนะคะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะย้ำกันให้อีกรอบนึงนะคะเลขธูปนะคะ แปดสองสี่ค่ะแต่ว่าแม่ใบอ่านขึ้นก็คือเป็นสี่สองแปดเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะที่ฝันได้ต่องวดก็คือเจ็ดห้าค่ะแต่ว่าแม่ใบบ่เล่นหลายคู่นะคะเล่นแค่สองคู่เท่านั้นก็คือ
สิจำนั่นล่ะ
สองแปดกับสิบห้านะคะท่านผู้ชมเนาะมวลกับสิวงกลมไว้ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักก็ตามนะคะสำหรับแนวทางของแม่ใบนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องมวลขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ยายลุกขึ้นมาเอ้ากูคือบ่ฝันหั้นนะว่าเจ้าของว่าเอ้าคือบ่ฝันว่างวดนี้มันเพิ่นบ่ให้บ่จั่งใดก็บ่ฝัน
ค่ะ
มาขอจุดธูปก็ได้ตัวนั้นล่ะ
ก็สิให้แต่ธูปนี่แหล้ว
ว่ามันหันจุดธูปบ่เข้าเนาะมันหันบอกแล้วเด้ว่าอย่าซื้อเด้อ มันเลขบ่งาม
คันสิฝันนำจุดธูปนำก็สิหลายตัวปู่เพิ่นก็สิให้ตัวเดียวเท่านั้นแหล้ว
<laughs> นั่นแหล้ว
ก็คือเลขธูป
เอาตัวเดียวแข็งๆ
มันมันไม่ได้สามสามหยังก็บ่หัน
สี่สามสามสามเอียงสี่สามสาม
เออมันบ่มันบ่ออกดอกบ่ต้องซื้อยายก็บ่ซื้อแม่นบ่
ค่ะ
บอกเขาเจ้าว่าอย่าซื้อเพราะมันบ่งาม
ครับ
เลขซุมมันบ่เคยออก มันก็บ่ออกเห็นบ่มันบ่ออกอีหลี
ครับ
เลขมันบ่งามเนาะ
อืม
งวดนี้ก็
เลขอิหยังสิมาสามสามหั่นเด้
งวดนี้ก็ตามนี้เลยทั้งเลขธูปนะครับผม
ยายมันมักสองแปดบาดนี้
วันนี้ยายมักสองแปดเนาะ
รอบนี้ อือที่สองบ่ซื้อ
ค่ะสี่สองบ่ซื้อ
ครับ
แต่ว่าคันเลขคันว่าเจ้าของบ่ซื้อก็บ่เสียดายเด้ ไปซื้ออยู่
แสดงว่าบ่ถูกเนาะ
เอ้ยมันจะออกตัวนั้นมันจะออกตัวนี้หือบ่เอาบ่เอาเอาซ้ำ
บ่คิดบ่คิดพ้อนำเลยติ
บ่อันนี้ก็เจ้าสอยที่เลขเจ็ดห้าก็สิพ่อว่าฝัน จั่งใด
อันนี้ฟันต่องวดเจ็ดห้านี่
แม่นเฮ็ดต้องลองนำกระดาษซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดห้าแหมจัดจัด
ค่ะ เอานะคะ
แต่ยายก็บ่ซื้อเห็นบ่บ่ซื้อ
ค่ะ คันบ่มักก็บ่ซื้อผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะหนูก็คือกันคันบ่มักก็บ่ซื้อคือกัน
บ่ บ่ซื้อ
พอออกมาจังพอออกมาจังค่อยมาโอ้ ตัวนี้เออฝันได้
<laughs> บ่เออออกก็ช่างหัวม
อืม
ันคือเราบ่ได้
เป็นดวงเนาะแม่เนาะ
ก็บ่ได้ อืม
เอาครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปแล้วนะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ส่ำนั้นล่ะ มันบ่ฝันเนาะ โอ้กูบ่ฝันกูยังมาอยาก
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ฝันแท
ะ
ับ
้อยากฝัน